โอ้ สวัสดีครับ วันนี้พามาตัดหญ้าครับ เป็นหญ้าเนเปียเนาะ ตัดเป็นหญ้าเนเปียครับ วันนี้จะเอาไปให้วัวนะครับ หญ้าเนเปียเราก็สวยแล้วดูอะ หมูลองยืนสิ ความสูงเท่าไหร่ หญ้าเนเปียเนี่ย โอ้ เสมอหัวพอดีเลยครับ เนี่ยแหละวัวเรากำลังกินเลย นี่แหละกำลังกิน สับนะครับ วิธีการสับหญ้านะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้เนาะ ว่าการสับหญ้าต้องสับยังไง เพื่อจะให้แตกกอดี เพื่อจะให้ต้นที่เกิดมาใหม่มันอวบมันสวยนะครับ พยายามนะครับ สับให้ติดพื้นดินไปเลยนะครับผม สับให้ติดดินไปเลยครับผม จ้ำดินไปเลยเด้อ ถ้าเกิดเราตัดสูงนะครับ ยอดที่มันแทงออกมาใหม่ที่มันเกิดมาใหม่อ่ะ มันจะเกิดตามข้างบนใช่ไหม ลอยอากาศมา มันอาจจะทำให้กิ่งนั้นอ่ะ มันเล็ก มันอวบไม่พอนะครับ การที่สับติดพื้นดินไปเลย มันทำให้เกิดแทงหน่อมาใหม่นะครับ จากพื้นดินน่ะ มันทำให้โคนหน่อของหญ้ามันสวย มันอวบนะครับ นี่ดูหญ้าเนเปีย อันนี้ผมไม่ได้มาปลูกไว้นะครับ เจ้าของวัวเขาปลูกไว้ ผมเอาวัวแกไปเลี้ยงเพื่อเลี้ยงภาวะกันนะครับ เจ้าของวัวเขาปลูกไว้ เขาบอกปลูกไว้ให้วัวเขานั่นแหละ เพราะเขารักวัวเขาเนาะ เราเอาไปเลี้ยงแล้วก็แกปลูกไว้ แกก็ให้มาตัดเอาเรื่อย ก็ตรงนี้ทั้งล็อกเลยครับผม สวยเด้ หญ้าแกสวย แก การบำรุงของแกนะ แกต้องใส่ปุ๋ยด้วยเลยครับ มันไม่ใช่ว่าเสียบทิ้งเลยก็ได้ มันไม่ใช่นะครับ ต้องดูแลด้วยเนี่ย ปุ๋ยครับ ปุ๋ย ยูเรีย 1 กิโลต่อ 1 งานเนี่ย แกหว่าน ต่อหนึ่งการตัดนะครับ มันถึงสวยขนาดนี้เนาะ ถ้าเกิดเราไปปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้ดูแล มันก็เรื่องอะไรมันจะสวยให้เราครับผมเนาะ ต้นมันก็แคระแกร่น มันไม่อวบ มันไม่ใหญ่แบบนี้เด้ เนี่ยดูต้นพ่อแม่พี่น้องนี่ ต้นเท่านิ้วมือน่ะ เห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ยกินหมดครับ มันยังไม่แก่เนาะ มันยังนิ่มอยู่ยังกินได้ครับผม วัวผมไม่มีเครื่องบดใช่ไหมครับ ผมสับเนาะ สับเป็นท่อนประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ประมาณคืบ กินหมดครับ อร่อยด้วย มีวิตามิน มีโปรตีนนะครับ มีโปรตีนประมาณ 18-20% นะครับ แล้วแต่บางช่วงของหญ้านะครับ เพราะหญ้าระยะเวลาโปรตีนน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ ตอนอ่อนก็โปรตีนอีกแบบ ตอนปานรุ่นกลางๆก็โปรตีนอีกแบบหนึ่ง ระดับหนึ่ง พอตอนแก่ก็โปรตีนระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 18-19% นะครับ โปรตีนดีแค่ไหน ดีครับ ดีสำหรับวัวนะครับ ถ้าวัวได้กินโปรตีนที่มันสูงๆนะครับ วัวตัวนั้นจะอ้วนนะครับ สมบูรณ์ มีความสมบูรณ์ที่ เขาเรียกอะไร สมบูรณ์ทางพันธุกรรมทางเพศนะครับ ทางเพื่อสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์นะครับ ทำให้ระบบสืบพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ การที่เจริญพันธุ์ของเขาก็จะดีขึ้นนะครับ อาจจะผสมติดง่าย แล้วเป็นสัดง่าย นี่ เป็นสัดชัดเจนนะครับ วัวก็จะได้อิ่มนะครับ แล้วก็อ้วน หนังก็ตึงๆนะครับ ถ้าวัวสีแดงก็มันแผล็บเลยแหละเนาะ หนังเขาจะตึงๆแน่นๆ มันแผล็บ มันเงางาม เอาง่ายๆซะเนาะ ถ้าวัวสีขาวก็ดูไปยังไงมันก็อ้วนสวยนะครับผม เนี่ยครับ พามาตัดหญ้าเนเปียร์ วันนี้ก็จะตัดไปประมาณสักครึ่งครับ ครึ่งล็อกเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเต็มกระบะรถพอดีนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะได้กิน 2 วันครับ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับผม เราก็ไม่ได้ว่าเอาไปเยอะนะครับ วันหลังค่อยมาตัดใหม่นะครับ เพราะว่าอะไร เอาไปเยอะมันกินไม่ทันครับ มันจะเหี่ยวนะครับ ทำให้เหี่ยว นี่หญ้านี่เขาก็ถอนหมด แฟนก็ถอนหมดเลย <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็พามาดูการตัดหญ้าเนี่ยแหละครับ เนาะ พามาดูการตัดหญ้า แล้วก็มาฟังแหล่งความรู้นะครับ แหล่งโปรตีนของวัวของควาย ที่ได้กินหญ้าเนเปียร์นะครับ สรรพคุณของหญ้าเนเปียร์นะครับเนาะ โอเคครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ